นี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ เรามาเที่ยวสวนสัตว์สวีเดน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่คือทางเข้าสวนสัตว์นะคะ มีหมีด้วย มีรูยูด ว้าว มีหมีขาว นี่ บี เอส สองร้อยห้าสิบ ต่อคนนะคะ เด็ก ห้าถึงสิบสี่ ปี ร้อยเจ็ดสิบ พังคุเน คนเกษียณ สองร้อยยี่สิบห้า เปิดทุกวัน นี่คือ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน แล้วค่อยเจอกันข้างในนะจ๊ะ ตัวนี้เราเคยเห็นนี่ว่า ยูฮิลเลอร์ ฮ่าฮ่า มาจิ้งจอกนี่ไง ฮ่าฮ่า
Aha.
มาจิ้งจอกสมเราตามหา นี่หมี สูงมาก ถ้าเจอในป่าคิดดูแล้วกัน ว่าจะขนาดไหน ตัวใหญ่ๆดูมือมัน อือหือ
Lite större.
หมีขาวดูโห มันใหญ่มาก หมีขาว นี่ โอ้โห สูงกว่าเราตั้งเยอะ นี่หมีที่เราเห็นประจำมานี่ โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ นี่ได้ปลาแซลมอนด้วยนะ
sexhundra kilo kan jag.
หกร้อยกิโล ดูสวยมาก
Det här är ju.
ตัวใหญ่ๆแบยี่ นี่ไงตัวนี้ที่เราเจอในป่า นี่ไงมีลูกมันด้วย นี่เราเคยเจอในป่ากันแล้วนะ โอ้โห ยืลือยื นี่วารี แต่เจอในป่าก็คือตัวนี้นะคะ ยังเรายังไม่เคยเจอ ตัวนี้หมาป่าหมาป่า อือหือ
Här har du järv som du aldrig har sett.
เชนแห่ หมาป่า นี่ถ้าเราเจอในป่าคิดดูนะคะ โอ้โห นี้ตัวนี้ในป่าก็มีนะคะ ป่าสวีเดน เย่
Järv, ja.
แย่ โอ้โห คล้ายกับหมีเลยนะคะ
Wolverine på engelska.
คล้ายกับหมีเลยนะคะแย่ อันนี้ยังไม่เคยเจอนะคะ Vad heter den där? Inte namn.
Här finns det många av i skogen.
ตัวนี้เราเจอบ่อย อันนี้ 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 โอเร่ โอเค เดี๋ยวเราไปข้างในกัน นี่คือสวนสัตว์นะคะ ทางเดินทุกที่เราต้องเดินนะคะ จะไม่มีรถบริการ เราต้องเดินชมเท่านั้น นี่คือป่าที่สัตว์อยู่นะคะ เหมือน เหมือนอยู่ในสถานที่จริงเลยนะคะ คือป่าล้วนๆ ไม่ใช่ป่าคอนกรีตนะคะ ป่าสมบูรณ์มาก แล้วก็สัตว์ก็สมบูรณ์นะคะ ไม่ผอมโซนะคะ นี่ไง มันได้กระต่าย อือฮะ ได้กระต่าย นะคะ ได้กระต่ายเอามากิน แย่เลย มันเอาอาหารมาขวางฝังไว้ นี่แย่วะ แย่วะ อันวอน ฮะแย่เลย เดี๋ยวจะดูนี่กระต่ายนะ วิธีการให้อาหารเขาจะเรียกนะคะ เขาจะเรียกแล้วมันจะมาเอาอาหารนะคะ มาแล้วมาแล้ว มันจะได้มันจะรู้นะคะ เวลาเรียก มันชื่อตอมมี่นะคะ ตอมมี่ นี่คือวิธีการให้อาหาร นี่ ต่าย มันได้กระต่ายนะคะ ทอมมี่ ทอมมี่ได้กระต่ายวันนี้ เออเอาไปแล้ว <laughs> ดึกติ๊กไง ได้กระต่าย เดินต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูหมี กับเสือ นี่เลย มีกำลังเล่นกัน หมี โอ้ย อือฮึ Yes sir. เดี๋ยวไปดูหมี คือหมีขาวขั้วโลกนะคะ แบรงเกิลไอซ์แลนด์ขั้วโลกเหนือ ชกชิซี่ชกซี่ ไหม มาอยู่ไหม ฮะ
Kom igen då.
น้ำสบายใจเลยนะคะ อุ๊ย อืม โอ้ โอ้ <laughs> กำลังเล่นน้ำสบาย มีความสุขมากเลยนะคะ สวอนบาสวอนบอสวอนบอสวเรียนี่คือสวีเดนนะคะ
Ja.
สวีเดน แล้วก็เหนือจากสวีเดนไปหน่อยนึง
Norway,
นอร์เวย์
Finland,
แลนด์
Russia.
รัสเซีย และ หมีขาว สวยมากเลย ต้องเดินอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าเนื้อที่จะ กว้างขนาดไหน สโน นี่คือ เสือลีโอ แรงมากเลยนะ อันนี้คือเสือภูเขา เสือ ฮะ สองข้างทางนะคะ บรรยากาศ หน้าร้อน พัก จุดชมวิวสวยมากเลย นี่คือจุดชมวิว ตรงนู้นคือทางเข้านะคะ นี่คือทางเข้า แล้วก็เดินเยอะ แรงมากเลยนะคะ คือ สัตว์เหลือไม่เยอะแล้วเพราะว่าปีนี้เขาจะย้ายสวนสัตว์ ปีนี้ปีสุดท้ายนะคะ ที่จะมีสวนสัตว์โอซาโรยูพาร์คที่นี่ เราออกไปข้างนอกนะคะ ขอบคุณสำหรับ
Nej, det kan folk
Good we go home. Thank you. Tack for besök. Välkommen åter. Thank you for visiting us. Please come back soon. Bye bye.